ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับ BYD Dolphin League 3 ครับ วันนี้มากันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาครับ บูรพายูไนเต็ดครับ ก็เกมนี้เนี่ยผู้รักษาประตูเป็นสุพนัทโจทรงครับ มีหมายเลข3ค่ะวัชรพงษ์เนื่องพระแก้วครับ 24 ธนพัฒน์กำจรเกียรติกุล 27 สัตวัฒน์ ไอแซคนี่เป็นศูนย์หน้าชาวกาน่านะฮะผู้สินให้สัญญาณแล้วครับ เริ่ม battle เลยครับ บูรพายูไนเต็ดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนาวิกโยธิน FC ครับ แล้วจังหวะนี้โยกมาที่คิงส์ลีย์โทมัสเฮาไปสุดเส้นปาดมาตรงนี้คาริคารีซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห นี่ครับ1-0ครับ คาริคารีแล้วนี่โอ้โหข้าดีใจท่าเก่งครับ แต่ว่าโทมัสนี่เอาด้วยครับแล้วนี่เป็นเหมือน signature ของแฟนบอลบูรพายูไนเต็ดเลยแหละครับ โปรยสายลุ้งกันหน่อยครับ ได้เฮแล้วครับเจ้าบ้านปลดล็อกไปแล้วครับ 1-0 ดูอีกครั้งหนึ่งครับ โทมัสให้มาตรงนี้แล้วโอ้โหบอลเป็นใจให้กับ ควาเม่คาริคารี่ครับ ยิงลูกนี้เข้าไปแล้ว ให้มาสายสุดโทมัสมีทั้งอภิรัตน์โทมัสคาริคารี่ขอหน่อยอ้าวแล้วมาได้อีกทีเรียบร้อยครับโอ้โหแก้ตัวได้สำเร็จแล้วครับประวิตรยิงลูกนี้ครับให้บูรพายูไนเต็ดครับหนีห่างไปเป็น 2-0 แล้วสะใจเลยครับประวิตรโอ้โหหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยไปพลาดนะครับแล้วคนที่ให้ก็คือคาริคารี่ด้วยครับ โอ้โหนี่ครับ1ประตู1 assist ครับของคาริคารี่แล้วประวิตร นี่ครับดูอีกครั้งครับคาริคารี่เปิดไปสกัดไม่ดีมีเวลาทุกอย่างครับ เจาะแต่ละทีนี่อันตรายเหลือเกินครับ แล้วดู sense บอลของสรรเสริญครับให้บอลแต่ละจังหวะนี่ ทั้งสั้นทั้งยาวนี่ แล้วสุดท้ายก็ผู้สินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับในครึ่งเวลาแรกครับ เราให้ขึ้นมาจังหวะนี้ สวยเลยครับขวาสุด มาที่คาริคารี่ยิงลูกนี้ 3-0 ไปเลยครับโอ้โห ซัดลูกนี้เด็ดขาดแล้วครับโอ้โหจังหวะยิงเสียบมุมเข้าไปเลยครับคาริคารี่ โอ้โหนี่ครับแฟนบอลแล้วท่าดีใจนี่ท่าเก่งแกเลยครับโอ้โห วันนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดครับ 3-0 ไปแล้วครับคาริคารี่แล้วนี่ครับเล่นกับประวิตรให้มาแล้วคาริคารี่ซัดลูกนี้ครับโอ้โห แล้ว มาจังหวะจับบอลแล้วอ้าวแล้วครับจังหวะโตกลับขึ้นมาสรรเสริญแทงขึ้นมาช่องนี้ครับ สายสุดสกิดต่อเข้ามาได้ไหมแฮตทริกหรือเปล่ายิงลูกนี้ชาร์จเข้าไปเลยครับแต่ว่า ให้หรือเปล่าครับอ๋อให้นะครับไม่ล้ำหน้าครับโอ้ เป็นประวิตรครับโอ้โหลูกนี้ถ้าเกิดอย่างนี้ก็ไม่ต้องเช็คละครับ VAR ใดๆทั้งสิ้น นี่ครับชี้ให้เลยครับ <laughs> เอาชัวร์ไว้ก่อนครับจังหวะนั้นเนี่ยมีแนวรับของนาวิกวิ่งตามมาด้วยครับประวิตร ต้องชมจังหวะให้ตรงนี้ของโทมัสก่อนครับแล้วยิงมาเนี่ยครับแต่ว่าบอลเนี่ยคือถ้าปล่อยไปก็อาจจะเข้าแต่ว่า นี่ครับ ให้มาแล้ว โอ้ดักได้ จังหวะให้ขึ้นมาช่องนี้โอ้โหได้ด้วยครับเอาละครับควบเข้าใส่กรอบเขตโทษแล้วได้ยิงลูกนี้ 5-0 ไปเลยครับโอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับจังหวะจบตรงนี้ครั้งแรกของวรายุทธกล่อมนาคครับแล้วเด็ดขาดตรงนี้ไม่เหลือครับ โอ้โหนี่ครับมีความสุขจริงๆครับสำหรับแฟนบอลของบูรพายูไนเต็ดพร้อมกับสถิติใหม่ครับ ในฤดูกาลนี้ จังหวะนี้มีประวิตรอยู่ขวาสุดประวิตร จีเข้าใส่ประวิตรล็อก จะล้มแต่ว่ายังได้อยู่อภิวิทย์เปิดมาเกี่ยวได้น่าหูจะจังหวะตวัดยิง ยังไงครับ เดี๋ยวดูว่าให้ประตูหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง สัญญาณจากผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่มี จุดโทษหรือจะเตะเข้าประตูตัวเองครับ <laughs> อ๋อเนี่ยได้ประตูครับ ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ เป็นทางด้านของบูรพา